GULF บวกมาหลายวันนะคุณสุประชัย แต่ว่าที่บวกหนักๆ
อ่า
แรงๆเนี่ยก็คือต้องยอมรับละค่ะว่าเขาออกมาเก็งเรื่องของผลการดำเนินงานในงวดของไตรมาส 3 กันด้วย เพราะว่าเดี๋ยวงบเนี่ยจะประกาศกันวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้แล้วนะคะคุณสุประชัย
ครับ
มีการประเมินนะคะจากทางบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะ ประเมินถึงผลการดำเนินงานงวดไตรมาส 3 ปีนี้ของ GULF เนี่ยนะคะ โดยประเมินว่าจะมีกำไรสุทธิเนี่ยทำสถิติใหม่ค่ะ อยู่ที่ระดับ 6,400 ล้านบาท เพิ่มขึ้นถึง 91% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน
ครับ
และเพิ่มขึ้น 35% จากไตรมาสก่อนด้วยนะคะโอ้โหทำสถิติใหม่แบบนี้เนี่ยมาดูปัจจัยหนุนกันสักหน่อย
อืม ครับ
ที่ว่ากำไรนะคะจะทำสถิติใหม่เพราะว่ามีปัจจัยเข้ามาสนับสนุน จากเรื่องของกำไรโรงไฟฟ้าใหม่ค่ะ แล้วก็ดูแนวโน้มกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนจากเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นด้วย
อืม
นี่เลยต้องจับตานะคะว่า
อ่า
14 พฤศจิกายนนี้เนี่ย
ครับ
งบจะออกมาอย่างที่ทางบัวหลวงเขาคาดการณ์หรือเปล่าค่ะ
อันนี้ผมขออนุญาตเสริมคุณเยนันตรงที่ว่ากำไรจากโรงไฟฟ้าใหม่เพราะเนื่องจากว่าเขามีการ COD ตอนนี้ครบถ้วนทุก unit แล้วนะฮะสำหรับ IPP 5,000 เมกะวัตต์นะฮะแล้วก็ตัวที่ล่าสุดก็คือตัวของ unit สุดท้ายของ 5,000 เมกตัวนี้นะครับก็ COD แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคือไตรมาส3เนี่ยจะรับรู้เกือบ 5,000 เมกละก็ขาดไปประมาณสัก
ค่ะ
600 กว่าเมกที่จะบันทึกในไตรมาส 4 เพราะนั้นมันก็เลยทำให้ไอ้ส่วนที่กำไรจากโรงไฟฟ้าใหม่ที่คุณยานันท์พูดถึงเนี่ยมันเพิ่มเข้ามาในส่วนตรงนี้ แล้วก็บังเอิญในช่วงของไตรมาส 3 ค่าเงินบาทมันแข็งค่า ตอนนั้นคงจำก็ได้ฮะ32 กว่าๆเท่านั้นเองฮะก็เลยทำให้ GULF เองน่าจะมีอัตรา กำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนอย่างมีนัยสำคัญในไตรมาส 3 นี้นะครับ
สองปัจจัยหลักๆนะคะที่จะมาหนุนนำให้ผลประกอบการในงวดของไตรมาส
อ่า
3เนี่ยจะเติบโตทำสถิติใหม่
ครับ
ไตรมาส 3 ว่าดีแล้ว
อืม
บัวหลวงเขาก็ประเมินต่อนะคุณสุประชัย
ครับ
ว่าไตรมาส 4เนี่ยแนวโน้มผลประกอบการของ GULF เนี่ยคาดว่าจะมีกำไรหลักอยู่ที่ 5,200 ล้านบาทค่ะปรับเพิ่มขึ้น 22% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนแล้วก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ 10% จากไตรมาสก่อนนะคะ
อือฮึ
ปัจจัยหนุนก็คือจากการรับรู้กำไรแบบเต็มไตรมาสของโรงไฟฟ้า IPP ใหม่
ครับ
ซึ่งก็เริ่มเปิดดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมานี้แล้วนี่เป็นปัจจัยหลักนะคะที่ทำให้ไตรมาส 4ผลประกอบการจะเติบโตดี
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าประเมินจากทั้งไตรมาส 3 และ 4 ของทางบัวหลวงเนี่ยเขาก็เลยมีการปรับเพิ่มราคาเป้าหมายหุ้น
ครับ
GULF ค่ะคุณสุประชัย
อือฮึ
จากเดิมเนี่ยอยู่ที่ 68 บาทนะคะปรับเพิ่มขึ้นมาเป็น 75 บาทนี่ดูอัพไซด์เลยค่ะ
อืม ครับ
13% พร้อมกับกำหนดคำแนะนำซื้อด้วยนะคะ
อืม อืมนะครับอันนี้กล้าหาญมาเช่นกันนะงบ GULF ยังไม่ออกนะปรับราคาเป้าหมายไว้รอเลย
นะ
เอ๊ะแบบนี้ถ้ามันเกิน 6,400 เนี่ยจะต้องมีการทบทวนไหม
นั่นนะสิ
นะฮะอันนี้น่าสนใจนะ ปรับราคาเป้าหมายก่อนงบออกนะงบออกวันที่
ค่ะ
14 นู่นน่ะอีกประมาณครึ่งเดือนนะ แต่บัวหลวงนี่ปรับก่อนเลยนะครับแล้วก็บัวหลวงก็มองไปถึงนู่นนะฮะแผน PDP 2024 ฉบับใหม่นะครับที่ มีเปิดโอกาสการประมูลพลังงานหมุนเวียนเพิ่มอีก 10,000 เมกะวัตต์นะครับในช่วงปี 2569 ถึงปี 2570 นะครับก็มีการคาดการณ์นะครับว่า ทุก 1,000 เมกะวัตต์ของกำลังการผลิตไฟฟ้าที่เป็นโซลาร์ฟาร์มใหม่เนี่ยจะเพิ่มประมาณการกำไรระยะยาวให้กับ GULF ได้อีกประมาณ 3% ด้วยกันนะครับแล้วก็เพิ่มปรับราคาเป้าหมายเพิ่มขึ้น 0.25 บาทด้วยถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นนะครับ ขณะเดียวกันฮะในแง่ของ wind farm กันบ้างทุก 1,000 เมกะวัตต์ของ wind farm หรือโรงไฟฟ้าพลังงานลมเนี่ยจะเพิ่มกำไรให้กับ GULF เนี่ยประมาณ 10% หรือราคาเนี่ยจะมูลค่าเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณสัก 1.44 บาทด้วยกันอันนี้เขามองอย่างนั้นนะว่า 10,000 เมก สาเหตุที่เขามองอย่างนั้นเนื่องจากว่าเขาคาดการณ์นะครับว่าตัวของ GULF เองเนี่ยมีโอกาสที่จะ ชนะประมูลเนี่ย เกินครึ่งก็คือประมาณ 5,000 เมก
อืม ค่ะ
5,000 เมกจาก 10,000 เมกที่เป็นพลังงานทดแทนก่อนอันนี้ที่จะมีการประมูลที่จะเกิดขึ้นในช่วงปีหน้าเนี่ยฮะเพราะว่าเขาจะต้อง ทำตามแผน PDP นะครับขณะเดียวกันฮะก่อนอันนี้ GULF เองนะครับชนะประมูลจาก 5,200 เมกะวัตต์ไอชุดที่ก่อนนะ 2,700 กว่าเมกมาแล้วนะจาก 5,200 นะก็เรียกว่าเกินครึ่งมาแล้วนะฮะจึงคาดว่าการประมูลรอบใหม่เนี่ยจึงเป็นที่มาว่าไอ้10,000
อืม ค่ะ
เมกเนี่ยถ้าเทียบเคียงกับครั้งที่แล้วเนี่ยเขาได้มาเกินครึ่งถ้า 10,000 เมกอันใหม่เนี่ยก็น่าจะได้เกินครึ่งก็คือไม่ต่ำกว่า 5,000 เมกนั่นเองนะครับนะ
โอ้โหซึ่งถ้าดูแบบนี้เนี่ยกำลังการผลิตที่จะได้เพิ่มเติมเข้ามาจากแผน PDP 2024 ฉบับใหม่เนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยบวกสำคัญต่อทางผลประกอบการของ
ครับ
GULF นะคะ
ใช่และที่สำคัญอย่าลืมนะฮะมีอีกนัยยะหนึ่งต้นปีหน้า
อืม
ก่อนการควบรวม GULF กับอินทัศเนี่ยจะมีการ
ค่ะ
จ่ายปันผลพิเศษ 4.50 บาทคงจำกันได้
อ่า
ออกมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย GULF เองในฐานะผู้ถือหุ้นของอินทัศด้วย จะได้รับเงินสดๆจากการปันผลพิเศษของอินทัศเข้ามาเพิ่มเติมอีกนะ
อ้าวโห
มีการคาดการณ์ตอนนั้นก็ประมาณ 7-8 พันล้านนะ
อือหื
ที่ GULF จะได้เข้ามาอันนี้มองข้ามช็อตไปถึงช่วงประมาณสักไตรมาสแรกของปีหน้านะครับนะที่เขาจะจ่ายปันผลในช่วงนั้นนะครับ
อ โอ้โห นะดังนั้นเดี๋ยวเอาช่วงนี้ก่อน กลางเดือน
งบก่อน
14 พฤศจิกายนเอาไตรมาส
ใช่แล้ว
3 ก่อนนะว่าจะเป็นไปอย่างที่ทางบัวหลวงเขาคาดการณ์หรือเปล่า
ครับ
กำไรโตถึง 91% เนี่ยค่ะ
นะเดี๋ยวลองติดตามดูนะครับ
ส่วนราคาอย่างที่บอกวันนี้ก็ยังบวกขึ้นมาต่อเนื่องนะคะถ้าดูอัพไซด์นี่ก็ยังมีอยู่พอสมควรนะคะคุณสุประชัย
ครับ นะครับก็พอสมควร 10% นะ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวรอดูนะครับว่าราคาเนี่ยวันนี้มูลค่าการซื้อขายมาอันดับหนึ่งด้วยนะฮะก็ต่อเนื่องเช่นกันโอ้โหตัวนี้บาท25 สตางค์แล้วนะคุณนายนัน
ค่ะ
บวกไปใหญ่แล้วนะครับนะฮะ